มองไม่เห็นนะ
มันจะออกช่องขวามือได้อีกช่องหนึ่งอะพี่ไปได้สองช่อง
พี่เด็กมองไม่เห็นพี่เด็กต้องขึ้นมาอยู่กับหนูป่ะ
เอาโทรศัพท์ถ่ายอย่างพี่นะมันจะได้เข้ามุมแคบได้เพราะหัวเรามุด
เพื่อนมั้ยล่ะกูหา เพื่อนไหม
เดี๋ยวลงไป เอาไม้ช่วย
ถ่ายกองเชียร์ด้วย
นั่นด้วยเหรอ
หัวหาย หัวงูหายไปแล้ว
ไบก้อนไบก้อน
เรา ที่ฐานว่ายังไงมั้งฮะมัน
ก็ขอให้ ออกมาอย่างปลอดภัยอะค่ะไม่อยากให้งูเจ็บอะค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภด้วย
ขอให้มีโชคมีลาภด้วย
ค่ะ
เข้าตัวนี้เข้าไปนานยังครับเนี่ย
เข้ามาคือหนูใช้รถวันอังคารนะคะ ก็วันอังคารก็น่าจะยังอยู่ในรถแล้วแล้วก็ส่วนวันพุธตอนเช้าหนูมาเจอตอนไปถึงที่ทำงานแล้วอะค่ะก็เห็นคราบตอนแรกก็นึกว่าแฟนแกล้ง พอดูอีกทีนึงพอมาเปิดอยู่แถว2แถว3นี่มีหมดเลยก็เลยต้องเรียกให้พี่ๆที่ในบริษัทอะค่ะ มาช่วยกันเรียกกู้ภัยมาให้อะค่ะ ก็หากู้ภัยก็ใช้เวลาหาอยู่2 ชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงได้ ก็ไม่เจอค่ะ
แล้วก็
สเปรย์แล้วก็ไม่เจอ สุดท้ายก็เลยต้องไปที่ศูนย์เอารถไปเข้าศูนย์ให้ศูนย์ช่วยดูให้แต่ก็สุดท้ายก็ไม่เจออยู่ดีอะค่ะพี่
จนมาวันนี้
จนมาถึงบ้านตอนเย็นเมื่อคืนเที่ยงคืนก็มาหากันอีกทีหนึ่งกับแฟน2 คนเพราะว่าลูกนอนแล้วพอมาหาก็ไม่เจอแต่ก็หนูก็เลยเอาผ้าขนหนูอุดรูตรงช่องที่คิดว่าเขาจะอยู่ แต่สุดท้ายก็อยู่ในรูตรงช่องแอร์ค่ะพอดี
ครับ แล้วเห็นบอกว่าเมื่อตอนกลางวันเรียกทางกู้ภัยมาก็หาไม่เจอ
ใช่ค่ะหาไม่เจอ
จนเมื่อตอน
รื้อรถรื้อเพดานรถไปด้วยก็ไม่เจอ
จนเมื่อตอนเย็นเนี้ยก็เห็นตัว
ใช่ค่ะก็เห็นตัว
ข้างหลังไม่ดึงไม่มาใช่ไหม
ดึงไม่มา
ถุงมือ
ดึงติดเห็นไหมไม่มาเดี๋ยวกลัวขาด
เนี่ยแล้วได้ข้างซ้ายมาด้วยนะ
สองไปสอง
เอาข้างขวา
ตัวมันติด
ยางไหมพี่
เห็นป่ะ
แป๊บนึงอยู่ข้างในนู่นน่ะเอาไม้เขี่ยมา เอาไม้น่ะแขวนเสื้อเขี่ยมา มองได้ไหม
ยายเพิ่งไล่มายายกระทุ้งมาเรื่อยๆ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 มาไล่ผมยายระวัง
ยายระวัง
ยายถอยยายปล่อย
ยายถอยก่อน มันไหลไปแล้ว เดี๋ยว ไม้แขวนเสื้อไป
เอาไม้อันเอาไม้อัน
ไม้แขวนเสื้อไม้แขวนเสื้อ
ไม้อัน
นี่เลย เนี่ยละ
ไม่หลุดไม่หลุด
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
มันเปรียวแล้วไง
มันออกมาแล้วมันเอาไอ้นี่เลย
เอามาเอามาเอาของมา ไปแล้วไปแล้วไปแล้วงูแล้ว นี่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  กดไว้
ครับ
ไม่ถ้ากดไว้หนูจับได้
มาเลยพี่เข้าไป ถ่ายรูปด้วยกันหน่อย
ทำไมนี่ทำไมจับพี่จับ
ยกงูขึ้นหน่อยครับบังทะเบียน
โอ้เขาเรียกงูอะไรอ่ะ
งูเหลือมครับ อายุประมาณ 3 อาทิตย์
ครับมากเลยพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ผมช่วยกิจการของมูลนิธิเติมน้ำมัน รับไว้ครับรับไว้
ถ่ายรูปหน่อยค่ะ
ถ้าไม่เจอเป็นไงอ่ะ
ดูไว้
เหมือนต้องเหลืออีกหลายวันพี่ ขอบคุณพวกกู้ภัยทุกคนนะครับพี่ขอบคุณมากๆเลย
โอ้ถ้าไม่เอาออกไปนะเด็กเข้าไปชอบ